การเทรดคนเดียวอะก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วปกติก็คือตอนที่เทรดได้ดีอะก็คือเทรดคนเดียว
ค่ะ
การมีเพื่อนอะมันจะช่วยทำให้เราอะไม่ได้จมอยู่คนเดียว
อืม
เวลาที่เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเพื่อนก็จะดึงเราออกจากสถานการณ์นั้นบางทีเราก็ดึงเพื่อนออกจากสถานการณ์นั้น
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการทอล์กกะเต้ยนะคะ เช่นเคยนะคะ โค้ชแบมเป็นผู้ดำเนินรายการนั่นเอง ต้องบอกว่าวันนี้หัวข้อของเราเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องว่าเหตุผลที่ต้องเลิกเทรดคนเดียว มีใครในที่นี้ณปัจจุบันหรือในอดีตก็ได้เคยแบบเทรดอยู่คนเดียวไหมไม่แบบเทรดคนเดียวเงียบๆเลยแบบไม่ได้ปรึกษาใครไม่ได้คุยกับใครไม่ได้มีเพื่อนคุยเรื่องเทรดทำไมเราถึงจะต้องแบบเลิกเทรดคนเดียวจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะการเทรดคนเดียวเนี่ยบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าการเทรดคนเดียวเนี่ยก็ดีนะสงบดีเงียบดีใช่ไหมเราได้ตัดสินใจด้วยตัวเองแต่มันก็มีอีกหลายเหตุผลเหมือนกันว่าการที่เราได้เทรดมีเพื่อนเทรดหรือว่ามีคนให้คำปรึกษามีคนที่คุยเรื่องเดียวกันรู้เรื่องเนี่ยมันมีอะไรที่มันดีกว่าเทรดคนเดียวนะคะถ้าเกิดใครเนี่ยอยากฟังอยากรู้เหตุผลเนี่ยก็ต้องติดตามวันนี้เลยซึ่งแน่นอนคนที่จะมาเล่าเรื่องนี้นะคะจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากอาจารย์เต้ยของเราเพราะว่าคนนี้แหละเป็นคนที่สร้างสังคมการเทรดที่ดีๆอย่าง Bravo Trade Academy ขึ้นมาทำไมอาจารย์เต้ยนะจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้นะคะถ้าอาจารย์เต้ยเทรดคนเดียวเนี่ยจริงๆก็สามารถทำเงินได้อย่างสบายๆอยู่แล้วไม่ต้องมานั่งส่งสัญญาณเทรดก็ได้ไม่ต้องมานั่งมี community ก็ได้แต่ทำไมเขาถึงสร้าง community นี้ขึ้นมานะคะถ้าเกิดใครอยากรู้นะต้อนรับอาจารย์เต้ย Bravo ค่ะเฮ
สวัส้ดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็นี่นะคะคุณแม่ผู้ก่อตั้งสถาบันนะเดี๋ยวอาจจะวันนี้เดี๋ยวอาจจะให้อาจารย์เต้ยเล่าว่าเอ้ยทำไมถึงจะต้องเป็น Bravo Trade Academy ทำไมถึงต้องสร้างสังคมการเทรดนะคะทั้งที่ ตอนนี้คือเทรดคนเดียวก็ได้อยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์อาจจะเกริ่นมาก่อน
ใช่ ใช่ค่ะจริงๆจริงๆการเทรดคนเดียวอะก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วปกติก็คือตอนที่เทรดได้ดีอะก็คือเทรดคนเดียว
ค่ะ อ้าว
โดยปกติ
โดยแบบส่วนใหญ่
โดย โดยส่วนใหญ่โดยปกติ
ก็คือแบบ ก็จริงนะทุกคนเห็นไหมบางทีอาจารย์เต้ยแบบไลฟ์อยู่ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะไปนอนแล้วสักพักหนึ่ง
อ่าฮะ
Telegram ดังรัวเลยแล้วก็ TP รัวมาก
อืม ค่ะ อือหือคืออันนี้พูดถึงในปัจจุบันนะเนาะปัจจุบันก็คือตอนที่เราอยู่คนเดียวเราก็มีระดับโฟกัสที่ดีในการเทรดคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราอยู่คนเดียวไปสักพักหนึ่งอะไอการอยู่คนเดียวนี่แหละมันจะเกิดเหตุการณ์หลอนเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> มันก็จะมีแบบช่วงที่เวลาแบบเราอยู่คนเดียวแล้วเราแบบอยู่กับการเทรดมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
อยู่กับการเทรดนานเกินไปหรือว่าหมกมุ่น เยอะมากเกินไปอะค่ะมันบางทีมันก็จะมีหลายๆส่วนเข้ามานะคะทำให้เราเกิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหากว่าเราไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะมีจุดที่เรารู้ว่าต้องหยุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมก็จริงเพราะว่าบางทีเราเทรดคนเดียวเราไม่ได้ตีกับใครเนาะตีกับตัวเอง
ใช่ค่ะ ตีกับตัวเอง
ตีกับเสียงในหัว
ใช่
บางทีเราไม่รู้ตัวด้วยว่าเราไปถึงไหนแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าไม่มีคนคอยดู
ใช่ค่ะใช่ อือฮึซึ่งเมื่อก่อนตอนแรกๆตอนเริ่มอะก็คือเริ่มคนเดียวเทรดคนเดียวแล้วเรารู้สึกว่า
ค่ะ
เวลาคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเพื่อนก็ เป็นคนที่เริ่มมาเหมือนกัน
อืม
พอเพื่อนเริ่มมาเหมือนกันตอนที่เราเสียก็เสียเหมือนกัน
อา
ก็กอดคอกันร้องไห้เลย
อ๋อก็คือแบบจำได้ที่เต้ยเคยเล่าแบบโทรไปปลอบใจกันคุยกันเนาะ
อย่างเงี้ย เออ เออไอเราเสียโทรหาเพื่อนเพื่อนก็เสียเหมือนกันเพื่อนเสียโทรหาเรากูก็เสียเหมือนมึงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม <chuckles> อา
นึกออกใช่ไหมเออมันก็จะเป็นแบบมุมประมาณว่าถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนที่เทรดเหมือนกันเป็นเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบ
ค่ะ
feeling ที่แบบเออคุยกันมีการแบบปรึกษากันหรือว่าเออทำยังไงต่อดีเรียนรู้อะไรต่อดีหรือว่าหยุดก่อนไหมอะไรเงี้ยมันก็จะมีมุมที่ว่าการมีเพื่อนอ่ะมันจะช่วยทำให้เราอ่ะไม่ได้จมอยู่คนเดียว
อืม ค่ะ อืม อืม
เวลาที่เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเพื่อนก็จะดึงเราออกจากสถานการณ์นั้นบางทีเราก็ดึงเพื่อนออกจากสถานการณ์นั้นเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นละกันที่ทำให้เราเห็นว่าเออการที่มีเพื่อนอะ
ค่ะ อื ม
หรือมี community ในการที่คนเทรดเหมือนกันอะมันข้อดีมันก็มี
ค่ะ อา
นะมันมีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่มันอยู่ที่เราว่าเราจะ manage ยังไงจะสรรยังไง
อืมทีนี้เต้ยก็จะถามอาจารย์เต้ยแหละว่าเมื่อกี้อาจารย์เต้ยเล่าไปแล้วว่าเคยเทรดกับเพื่อนแล้วก่อนหน้านี้คือก่อนที่จะเทรดกับเพื่อนหรือว่าหลังจากนั้นคะมีช่วงที่ได้เทรดคนเดียวบ้างไหมแล้วรู้สึกยังไงอืม
มีค่ะตอนที่เทรดคนเดียวอ่ะ
ค่ะ
จริงๆเราสัมผัสไม่ได้ถึงความเหงาหรอกแต่ตอนที่เราอ่ะเสีย
อืม
เยอะๆตอนที่เราแพ้เยอะๆผิดพลาดเยอะๆเราไม่รู้จะคุยกับใคร
ค่ะ อืม
ไม่มีใครแบบคุยกับเรารู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้จะพูดให้ที่บ้านฟังที่บ้านก็ไม่ได้เข้าใจ
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม
ตอนที่อยู่คนเดียวแล้วก็ เราก็ เริ่มที่จะคุยกับเพื่อนแบบเออคือแบบเหมือนกับมันอึดอัดอยู่ข้างในเนาะเออเนี่ยช่วงนี้แบบเทรดเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยโทรหาเพื่อน
ค่ะ อา
เพื่อนบอกเออก็เรื่อยๆเรื่อยๆนี่ยังไงหรออะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เออเราก็เริ่มแบบที่จะเผยออกมาว่าแบบเออเนี่ยช่วงนี้เราเทรดไม่ค่อยดีเลยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตลาดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราก็เทรดแล้วก็ระบบนี้เราไม่โอเคแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเพื่อนก็บอกว่าเออเป็นเหมือนกันเลยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยพอเราเห็นว่าเฮ้ยเป็นเหมือนกันเลยแล้วเรารู้ว่าการเทรดของเราแตกต่างกันหรือเหมือนกันยังไงเธอเทรดอะไรหรอฉันเทรดอะไรหรอแล้วก็เริ่มคุยกันเริ่มแลกเปลี่ยนเริ่มแชร์กันแล้วก็เหมือนกับว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พอเรา ใช้ระบบเทรดที่เรามีอยู่แล้วมันไม่ชนะอย่างเงี้ยเราก็มาดูมา backtest ด้วยกันมาช่วยกันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเทคนิคเราอ่ะมันดีไหมตอนนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
เปอร์เซ็นต์ win rate เป็นยังไงของระบบที่มีอยู่อะไรเงี้ยก็จะเป็นการแบบพูดคุยกับเพื่อนแล้วก็เหมือนกับช่วยกันดูว่าเทคนิคเรายัง
ค่ะ อืม
work อยู่ไหมในการเทรดในช่วงนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออการที่มีเพื่อน เทรดไปด้วยกันอะแล้วช่วยกันดูอะมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
อืม
เอออย่างเงี้ยแล้วก็เวลาที่แบบตอนเช้าเราวางแผนเทรดใช่ไหมเพื่อนก็จะส่งมาเฮ้ยตรงเนี้ยเรารอเข้าเทรดนะเป็นระบบที่เราแบบคุยกันไว้ว่าเราจะเทรดตรงนี้ด้วยกลยุทธ์นี้ด้วยเทคนิคนี้เราก็บอกเฮ้ยที่เดียวกันเลยเราก็รอตรงนี้เหมือนกัน
อา ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มเห็นว่าการที่แบบมีเพื่อนเทรดอะเออมันก็ดีนะบางทีแบบเราส่งไป
อืม
แล้วเพื่อนก็ถามว่าทำไมถึง จะรอเทรดตรงนี้หรอ
อืม
หรือบางทีของเพื่อนส่งมาทำไมถึงจะรอเทรดตรงนี้หรอเราก็จะได้เห็นมุมมอง
อืม อา
ที่ต่างคนต่างเห็นไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่แล้วก็ไม่ได้ตีกันนะ
อืม
คือจุดที่เข้าเทรดอะแต่ละจุดอะมันมีเหตุผลของมัน
อืม
พอเราเริ่มเห็นแล้วแบบเฮ้ยแล้ว win rate จุดที่เพื่อนตัดสินใจอะบางทีอาจจะดีกว่าเราหรือบางจุดอะบางพฤติกรรมเราอาจจะดีกว่าเราก็แบบเอากลยุทธ์หรือว่าเขาเรียกว่าเอาวิธีการตัดสินใจอะของเราอะมาลองเรียนรู้แล้วก็มาลองปรับดูก็จะทำให้มันกลมกล่อมแล้วก็มีจุดที่ดีได้ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นในช่วงตอนที่ช่วงเริ่มต้น ประมาณนั้นตอนแรกก็เทรดคนเดียว
อือฮึ อืม
แล้วรู้สึกว่ามันอึดอัด
อา
เวลาเรา เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันคุยกับใครไม่ได้ไม่มีใครคุยกับเรารู้เรื่องแต่ว่าพอมีเพื่อนอะอย่างน้อยๆอะเราแชร์อะไรไประบายอะไรไปอะเพื่อนก็เข้าใจแล้วก็รับฟังเราเหมือนกัน
อา
ค่ะ
บอกเลยว่าจริงๆอย่างของแวมอะอาจจะโชคดีหน่อยเพราะว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีแบบเป็นนักเรียนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนไพรเวตนักเรียนไพรเวตด้วยกันอยู่แล้วก็จะมีคนที่คุยกันรู้เรื่องคล้ายๆอาจารย์เต้ยเลยปรึกษาเป็นยังไง
เป็นกลุ่ม อือฮึ เออ
โอ๊ยช่วงนี้ยังไม่ได้ช่วงนี้แบบอย่างงี้อย่างงั้นก็จะมีคนที่คุยกันเข้าใจมากกว่าเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ได้ยินเลยทุกคนก็คือแบบบางทีอะแน่นอนทุกคนอาจจะมีคนรอบตัวไปหมดแต่พอไม่ได้อยู่ในวงการเดียวกันหรือไม่เข้าใจการเทรดจริงๆอะ
อืม อืม ค่ะ
เขาก็อาจจะไม่ได้ get เราจริงๆว่า บางทีมันจะมีช่วงที่ตลาดบ้างระบบไม่เข้าที่บ้างสถิติบ้างอารมณ์บ้าง
อืม อืม
นะคะการที่เรามีเพื่อนที่คุยกันเข้าใจเนาะก็จะทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
มีคนให้คำปรึกษา
อือ
แล้วไม่พอด้วยได้มุมมองใช่ไหมอาจารย์เพราะบางทีแบบเรามองคนเดียวเนาะสองตาเราก็อาจจะแบบไปติดกับระบบหรือมุมมองบางอย่างของเราที่มันจะแบบ
ฮึ ใช่ ติด bias
มันจะมองได้แค่เนี้ย
ใช
แต่พ่อมีเพื่อนปุ๊บมุมมองกว้างขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติคนที่เขาแบบเทรดคนเดียวจริงๆคือตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้มีกลุ่มเพื่อนที่เทรดเหมือนกันนะคะหรือว่า
อืม
แบบคือเข้ามาก็เรียนคนเดียวเงียบๆอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราจะแบบให้เขาให้กำลังใจหรือว่า
อืม
ทำยังไงดีให้สามารถเทรดคนเดียวได้โดยที่อาจจะแบบไม่ต้องจมอยู่กับ อารมณ์ที่มันหรือว่าผลลัพธ์ที่มันไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม ถ้าอยู่คนเดียวถ้าเทรดอยู่คนเดียวเงียบๆจริงๆอาจจะเป็นกลุ่มของ
ค่ะ
introvert อะไรเงี้ยเนาะเข้าใจเลยเพราะว่า
ค่ะ
ส่วนตัวก็เป็น introvert แล้วคือแบบเป็น
อืม
introvert แบบจ๋าๆเลยอะหลายๆคนอาจจะมองเฮ้ยจานเต้ย
อืม
introvert จริงเหรอจะบอกเลยว่าแบบดั้งเดิมสารตั้งต้นนี่คือแบบโคตรจะอินแบบ
อืม
introvert แบบว่า ใครอยากเจอนะ มันจะมีเห็นว่าที่หลายๆคนถามว่าทำไมเจออาจารย์เต้ยเจอยากจัง
อืมๆ
มันเป็นส่วนหนึ่งที่เราอะ เป็น introvert แล้วเมื่อก่อนอะจะเป็นคนที่แบบออกไปเจอคนเรารู้สึกเหนื่อย
ค่ะ อา ค่ะ
อันนี้คือแบบดั้งเดิมเลยนะคือเป็น
เออ อันนั้นคือธรรมชาติธรรมชาติของ introvert เลย
introvert เป็นธรรมชาติใช่ตั้งแต่เดิมก็คือแบบเราจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว แล้วเรารู้สึกว่า
อืม
การอยู่คนเดียว มันดีกว่า มันดีสำหรับเราแล้วกัน มันไม่ได้ดีกว่าอะไรหรอก มันดีสำหรับเราในช่วงนั้น แล้วก็เป็นคนที่เทรดคนเดียว
ค่ะ
พอเราอะเทรดคนเดียวอะ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่เล่าให้ฟังเนาะว่า พอเทรดคนเดียว มันบางทีมันอึดอัด มันคุยกับคนไม่ได้
อืม
มันไม่มีใครที่ ทำอะไรเหมือนกันกับเรา ในบ้านเราไม่มีใครเทรดเหมือนเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอทีเนี้ย ถ้าจะให้กำลังใจกับคนที่ตอนนี้เทรดอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันอะ ความโชคดีก็คือว่ามันมีสื่อ ออนไลน์ มันมีกลุ่มที่เป็น community มันมีเนี่ยเหมือนตอนเนี้ยเราไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือแค่เราต้องรู้ว่าช่วงเวลาไหนที่จะเป็นช่วงเวลาที่เราอ่ะได้ออกมาแบบเรียนรู้หรือว่าพัฒนาตัวเองหรือว่าเห็นมุมมองอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวมากๆอาจจะทำให้เราหลุดไปแบบอยู่ในแบบ อะไรก็ไม่รู้มันจะมืดไปหมดเลย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องแบ่งเวลาว่าถ้าอยู่คนเดียวจริงๆในการเทรดหมกมุ่นในการเทรดอ่ะอาจจะใช้เวลาแค่ช่วงนึงนะ
อืม
1-2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพราะว่าสมองของเราอ่ะมันจะโฟกัสได้ดีเต็มที่ก็คือปกติแล้วคือ45นาที
ค่ะ
อยากจะแนะนำว่าทุกๆ45นาทีอ่ะเราโฟกัส อยู่กับสิ่งที่เราต้องการจะ productive ใช่ปะแล้วเราก็คือตั้งเวลาเลยตั้ง alert เลยว่าเฮ้ยตอนนี้45นาทีละเราอาจจะต้องแบบเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแล้วก็กลับมาโฟกัสเป็นช่วงๆก็คือทุกๆ45นาทีกลับมาก็จะทำให้การอยู่คนเดียวของเราอ่ะในการที่ทำอะไรก็แล้วแต่มันก็จะออกมาได้ดีกว่าการที่แบบเราอยู่แล้วแบบลากยาวเพราะว่าเวลาที่เราอยู่คนเดียวแล้วลากยาวแล้วคนที่เป็น
อา
introvert แล้วอยู่คนเดียวอ่ะอย่างเต้ยเองเป็นนะคือเหมือนกับว่าหัวเราเนี่ยหรือความคิดเนี่ยบางทีมันก็จะไปเรื่อยอ่ะฟุ้งไปเรื่อยแล้วก็เริ่มจะเกาะแกะวุ่นวายกับกราฟเริ่มจะแบบคิด อะไรก็ไม่รู้แล้วก็เริ่มจะมีอารมณ์ปั่นป่วนเข้ามาอะไรเงี้ยทำให้แบบเวลาเราเทรดอาจจะมีการตัดสินใจผิดพลาด
ค่ะ ค่ะ อืม
เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือว่าลองปรับเวลาใหม่ว่าเอ้ยเราโฟกัสแค่45นาทีโฟกัสเป็นช่วงๆมันจะทำให้เราอ่ะมีระดับการโฟกัสที่ดีแล้วก็ผลงานที่เราทำอยู่ตรงหน้าก็จะออกมาดีด้วยแล้วก็แบ่งเวลาในการที่ได้พูดคุยกับกลุ่มเพื่อนๆที่เป็นแบบ
อืม
community trader เนาะอาจจะแบบไม่รู้ว่าเราอยู่กลุ่มไหนบ้างแต่ว่าหลายๆคนอาจจะมีกลุ่มที่แบบในคอร์สเรียนในกลุ่มเรียนเพื่อนๆที่เป็นคนที่เทรดเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบเอ้ยลองมาแชร์มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันดูก็จะทำให้เราแบบมีพื้นที่ในการพูดคุยที่แบบเอ้ยไม่ต้องเก็บอะไรไว้คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วการที่แบบได้แลกเปลี่ยนได้พูดคุยก็ทำให้เราเห็นมุมมองใหม่ๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ออกมาฟังแบบเหมือนมาฟังไลฟ์อย่างเงี้ยว่าชอบรายการไหนช่วงเวลาไหนก็มาฟังเพื่อพัฒนาส่วนที่เรามีอยู่ก็คือให้มันดียิ่งขึ้นทั้งด้าน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อา ค่ะ
mindset แล้วก็ skill set
อืม
ก็เชื่อว่าจะทำให้เขามีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น
โอ้โฮยอดเยี่ยมมากเลยนะคะก็อาหลายๆคนบางคนอาจจะแบบว่า เออไม่มีจริงๆก็มาดูไลฟ์ก็ได้อย่างงี้หรืออย่างที่อาจารย์เต้ยบอกเลยถ้าเราเทรดคนเดียวจริงๆเราต้องทันตัวเอง
อืม ใช่ค่ะ อือฮึ
ต้องจับตัวเองให้ทันว่าตอนเนี้ยเฮ้ยบางทีเราไปแล้วเราไหลไปกับอารมณ์ไหลไปกับความเครียดหรืออะไรก็ตามเนาะถ้าจับทันก็อาจจะพักบ้างแบ่งไปพักนะคะแล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆก็หยุดก่อนเนาะ
อืม ค่ะ อืม อืม
รอปรับอารมณ์อะไรก็ตามให้มันปกติแล้วค่อยไปต่อ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าของเต้ยอ่ะจะเป็น
อืม
คือทุกๆ45นาทีอ่ะคือเรารู้ว่าสมองเราอะระดับโฟกัสของเราอ่ะหลังจาก45นาทีไปแล้วอ่ะมันจะไม่ได้เข้มข้นละเต้ยก็จะตั้งเวลาแต่ของเต้ยจะใช้แค่ทุกครึ่งชั่วโมงก็จะอยู่กับถ้าเราจะดูกราฟจริงๆตอนนั้นจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อา
จะไม่อยู่กับมันนาน แล้วช่วงเวลานั้นเราก็ทำทุกอย่างให้เสร็จภายในครึ่งชั่วโมง
อืม ค่ะ
วางแผนไว้วาง alert ไว้
ก็คือให้โฟกัสเต็มที่แค่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง ใช่แล้วมันจะทำให้เราอะได้กรอบเข้าเทรดที่ดีได้โซนเทรดที่ดีแล้วก็ได้การตัดสินใจที่ดีด้วย
ค่ะ อืม
ซึ่งเวลาเราโฟกัสมากๆเราจะได้การตัดสินใจที่ดีแล้วหลังจากนั้นจะทำอะไรก็ได้
อืมก็แค่ตั้ง alert ไว้เนาะ
อืม แค่ตั้ง alert ไว้ใช่
อืมโอเคแล้วเมื่อกี้มีได้ยินด้วยว่าจริงๆมันมีหลาย community เนาะอาจารย์
ใช่ค่ะ
แบบโอ้โฮถ้าทุกคนเห็นจะบอกว่ามี community เกิดขึ้นมากมายในโลกของการเทรดนะโอ้โฮไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางนี้หรือว่าแบบเป็นกลุ่มเป็นสถาบันเป็นอะไรก็ตามทีเนี้ยค่ะถ้าจะแนะนำวิธีการเลือก
อืม อือฮึ ค่ะ
community ที่ดีสำหรับเทรดเดอร์มันเลือกยังไงได้บ้างคะอาจารย์
อืม วิธีการ
อืม
เลือก community ที่ดีเหรอจริงๆอะ
ใช่
คือมันง่ายมากเลย
ยังไงคะ
คือ ถ้าเรารู้สึกดีก่อนอันดับแรกคือเราต้องรู้สึกดีก่อนว่า
ค่ะ
เออเรารู้สึกดีกับระบบการเทรดแบบนี้ไหม mindset แบบนี้ไหมเพราะว่าบางทีอะเคยเป็นคนคนหนึ่งที่เข้าไปใน community หนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเออในกลุ่มเนี้ยมีแต่คนเทรดเก่งๆทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าไปอะเราเริ่มรู้สึกอึดอัดเพราะว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
mindset อะ มันไม่ได้เขาเรียกว่าระบบการคิดวิสัยทัศน์หรือว่า mindset อะไม่ได้เข้ากับ
อา
มันไม่ฟิตกับเราหรือว่าแบบเราไม่ชอบความคิดแบบนี้เลย
อาจจะแบบไม่ถูกจริตกัน
ไม่ถูกจริตใช่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งโอเคมีแต่คนเทรดเก่งๆแต่พอเข้าไปแล้วมันรู้สึกอึดอัดแล้วมันทำให้เราอึดอัดไปด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
sense เป็นความรู้สึกอันนี้อันนึงเนาะแล้วก็
ค่ะ
เลือก community ก็คือคนที่สนใจอะไรเหมือนกัน เช่น
อืม
เราชอบเทรดทองเราก็เลือกอยู่กับกลุ่มคนที่ชอบเทรดทอง
อืม
เช่น เราชอบพัฒนาตัวเองเราก็เลือกที่จะไปอยู่กับ community ที่ คนกลุ่มนั้นชอบพัฒนาตัวเองเพราะว่าเราจะได้ค่าเฉลี่ยที่เป็นคนพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองไปด้วยกันแล้วก็เติบโตไปด้วยกันใช่ไหมคะเหมือนอย่างเต้ยอ่ะเต้ยก็จะอยู่ในพื้นที่ของคนที่ชอบพัฒนาตัวเองเหมือนที่แบบเอ้ยทำไมเราถึงชอบไป
อา ค่ะ อืม
อยู่สัมมนากับ live lecture ของน้องโอมอะไรเงี้ยหรือบางทีทำไมชอบไปอยู่กับอาจารย์บัณฑิตเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะเป็นแบบกลุ่มของคนที่พัฒนาตัวเองเราก็จะเจอคนที่แบบเฮ้ยแลกเปลี่ยนพูดคุยกันมีแต่เรื่องพัฒนาตัวเองมันก็ทำให้เราเติบโตขึ้นพัฒนาขึ้นถ้าเราจะเลือกเนาะก็เลือกอยู่ในจุดที่เรารู้ว่าฉันอยู่ตรงเนี้ยยกระดับชีวิตฉันและฉันก็เป็นคนหนึ่งที่พร้อมจะพัฒนาและยกระดับชีวิตคนรอบข้างเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ อืม อาโอ้โฮ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ จริงๆมันง่ายมากเนาะ อันดับแรกเลยก็คือจับความรู้สึกก่อน
อืม อืม
ว่าถ้าเราแบบอยู่ใน community เนี้ยมันรู้สึกอึดอัดไหม มันรู้สึกดีไหมนะ
อืมใช่
ถ้าดีนี่ก็ feeling เราก็บอกได้ชัดเจนที่สุด
ใช่
แปมก็เคยเหมือนกัน กูก่อนเจอ Bravo แค่2อาทิตย์เอง เคยไปอยู่ในกลุ่มที่เขาแบบมีการแบบส่งซิกอะไรเงี้ยแหละ แต่คือเราไม่ชอบเพราะว่าเราอยากได้ความรู้เราไม่อยากที่จะแบบตามคนอื่น
อืมอืม อืม
ก็ออกมานะคะ ก็จนมาเจอ
ค่ะ
Bravo ก็ให้
ค่ะ
feeling บอก กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเลือก กลุ่มที่มีความสนใจคล้ายๆกันเนาะ
ใช่
อย่างของทองเนี่ยโห ฮอตฮิต เหมือนที่เราเห็นพี่ๆห้องทองแท็กกันเป็นสิบๆคนนั่นคือกลุ่มคนที่ชอบเทรดทองเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะคะ แล้วก็คุยกันรู้เรื่อง แล้วก็โฟกัส
อืม
สิ่งเดียวกัน ก็เลยจะยิ่งแบบแน่นแฟ้นสมานฉันท์กัน
ใช่ โอ้โหตอนนี้ถ้าพูดถึง
มากๆ
community ของ
เป็นไงคะ
คนเทรดทอง
เป็นไงคะ
คือเอาจริงๆกลุ่มใครเทรดทองมากองกันตรงนี้เนี่ยคือเป็นกลุ่มของ
โอ้โห กลุ่มใหญ่มาก
ถ้าพูดถึงประเทศไทยนะใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืม อืม
ที่เราสร้างกัน กลุ่มใครเทรดทองมากองกันตรงนี้นะทุกคนอยู่ในกลุ่มนี้กันไหมต้องบอกเลยว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะสำหรับ community และก็เป็นคอร์สแล้วก็แบบเหมือนเป็นกลุ่มที่คนมาเจอกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็เป็นห้องที่เป็นห้องคอร์สทองอ่ะที่เขาอ่ะ
ค่ะ ไหนขอแอบดูหน่อย ค่ะ
พูดคุยกันอ่ะ วันหนึ่งคือแบบคุยอะไรกันเนี่ยมันคุยกันเกินมากกว่าจุดเข้าเทรดละ
Member เป็นแสนนะคะตอนนี้
ใช
member 160,000 กว่าคนในกลุ่มนี้
่ 160,000กว่าคนเกือบ170,000 ละ
โอ้โห
เออนี่ยังคิดว่าแบบถ้า member ถึง200,000คนนี่ปิด
ฉลองนะคะ
Impact
โอ้โห ปิด Impact นะ
<laughs> ปิดไว้เฉยๆไม่ได้ทำอะไร
ปิดไม่เฉยๆ ปิดตอนกลางคืน
ใช่
แล้วเช้าเปิดมาใหม่
ใช่นั่นแหละ
เออ นะคะ แหม น่าจะมีเอฟเฟกต์ซะหน่อย
<laughs>
โอเค
ก็คือแบบเล่าให้ฟังแชร์ให้ฟังว่าแบบเราก็สร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อ
แต่เยอะจริงเยอะจริง
อยากจะเป็นพื้นที่เป็น community ในการพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนคนที่ชอบเทรดทองเหมือนกัน
ค่ะ เอออ่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
มีใครแบบว่า อยากจะแบบมาเจอคนที่ชอบเทรดทองหรือว่าชอบเทรดเหมือนกันไหม คือแบบตอนนี้หลายๆคนอาจจะยังเหงาอยู่แบบ เออ ไม่รู้จะเริ่มยังไงหรือแบบ
อืม
แค่มาดูไลฟ์เนี่ยมันไม่ได้เพื่อนคุยอะไรเงี้ย
อือหือ
อ่ะ ถ้ามีใครอยากพิมพ์88มาหน่อย อยากรู้นะคะ
อืม
พิมพ์88มา อ่ะ มีพี่ถามว่าผมเทรดหุ้นคนเดียวมา5ปี ตอนนี้เพิ่งเริ่มเทรดทองมาได้3เดือน ได้ฟังอาจารย์เต้ยทำให้มีความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้น
อืม
แต่ก็ยังเทรดคนเดียวเหมือนเดิม
ค่ะ
อันนี้คือเล่าเนาะว่า
ถ้าเราช
ค่ะ
อบแบบเขาเรียกว่าอยู่คนเดียวคือก็ productive มันก็ดี
อืม
ใช่แล้วก็ดีใจที่แบบเนี่ยก็คือแบ่งเวลามาเรียนรู้มาพัฒนาแบบมาฟัง mindset ดีๆทำให้เรารู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยเติมของเติมของก็ถือว่าโอเค
ค่ะ อืม
ใช่
แต่บางคนก็พิมพ์888มาคืออยากจะมี community ดีๆนะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะเห็นอย่างงานใครเทรดทองเมื่อวันเสาร์อะ
อือหือ
จะบอกว่าคนใหม่เยอะมาก
มาก
ใหม่แบบ บางคนนี่ก็คือแบบ
อืม
มาถามแวมตอนเรียนเนาะ จริงๆบอกว่าเนี่ย จริงๆวันนี้มันดีมากเลยนะพี่ได้เจอเพื่อนพี่ได้แบบความรู้
อืม
แต่พี่ไม่เก็ตคำศัพท์บางคำ เพราะว่าใหม่จริงๆ แต่เขาอ่ะดีใจที่ได้มา เพราะว่าเขาอ่ะได้เจอเพื่อนที่สนใจเรื่องเดียวกัน
อืม
นะ เขาก็แบบ add contact กันคุยกันแบบบางคนนี่เมาส์กันเหมือนรู้จักกันมาเป็นเดือน
อืม อืม
ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกันวันแรกนะคะ
ใช
เพราะว่าสนใจในเรื่องเดียวกัน
่ ใช่
ซึ่ง
น่ารัก
งานพวกเนี้ยจริงๆทำเนี่ยเข้าใจแล้วว่าทำไมอาจารย์เต้ยถึงจัดเรื่อยๆทั้งที่จริงๆไม่จำเป็นต้องจัดก็ได้เนาะ
อืม ไม่จำเป็นต้องจัดก็ได้ใช่
แต่อยากเห็น community ที่คนที่ชอบการเทรดเหมือนกันมาเจอกัน
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ สร้างสังคมดีๆสังคมของอาชีพเทรดเดอร์อยากให้ สังคมเนี้ยเป็นสังคมที่ทุกคนเห็นแล้วแบบมันน่ารักแล้วก็ทุกคนน่ะพร้อมที่จะเติบโตแล้วก็พัฒนาไปด้วยกัน
อืม ทีนี้คนก็ถามแวมว่าอยากไปต่อนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคืองานจับมือทำเนี่ยจบไปแล้ว เขาก็อยากแบบอยากมาเจอเพื่อนๆอีกทำยังไงอ่ะส่วนมากก็คือจะไปของบูตแคมป์ก็อยากจะให้อาจารย์เต้ยแบบฝากนิดนึงว่าถ้าเกิดใครอยากมาเจอ
อืม ไป bootcamp กันต่อใช่
community ดีๆเนี่ยบูตแคมป์ให้อะไรกับเขาบ้างค่ะ
จริงๆ bootcamp อ่ะหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่า
อืม
bootcamp มันคืออะไร ถ้าเข้าไปดูความหมายของคำว่าบูทนะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันเป็น กิจกรรมเป็นกิจกรรมที่
อืม
พัฒนา ความเชี่ยวชาญ skill set
เน้น skill set
เน้น skill set คือถ้าสมมติว่าเป็นแคมป์อย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการเทรดคือเขาก็จะเน้นพัฒนาให้กลุ่มคนที่ไปนั่นน่ะเชี่ยวชาญ
อืม
ใน skill ของงานนั้นๆ
ค่ะ
ของเราก็คือเป็น bootcamp เกี่ยวกับการเทรดก็เพื่อจะสร้างความเชี่ยวชาญทำให้ทุกคนที่ไปอยู่ในงานนั้นน่ะเชี่ยวชาญในการเทรดโดยใช้เวลาอยู่กับเราเนี่ย3วันซึ่ง3วันเนี่ยเราวาง concept วาง step ไว้ทำให้ทุกคนนะคะออกมาแล้วก็สามารถที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเทรดได้
อืม
หลายๆคนอาจจะมองว่า3วันเนี่ยนะ
อืม
ใช่ค่ะ3วันนี่แหละเราถึงแบบตั้งชื่อว่าเป็น bootcamp เพราะว่าเราจะโฟกัสอย่างเข้มข้นแล้วก็พัฒนาด้าน skill set อะแบบเข้มข้นมากๆเลยแล้วก็ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ชอบสไตล์การเทรดแบบไหนใน bootcamp ได้วางเซตระบบเอาไว้ให้หมดเลยว่าใครชอบเทรดยาว
ค่ะ
ต้องเทรดแบบนี้นะใครชือบเทรดแบบระยะกลางต้องแบบนี้นะใครชอบเทรดสั้นต้องแบบนี้นะใครชอบเทรดแต่ทองคำอย่างเดียวต้องแบบนี้นะคือได้วางระบบไว้ให้หมดเลยเพราะว่า
อ ม
เหมือนทุกคนก็รู้ว่าอาจารย์เต้ยคือเทรดได้ทุกรูปแบบใช่ไหมคะแล้วก็วางไว้ให้หมดเลยแล้วก็เหมือนกับคุณเข้ามาปุ๊บคุณเลือกเลยว่าคุณอะเป็นคนที่เทรดสไตล์ไหนคุณแบบถนัดแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เราจะฝึกฝน
ค่ะ
skill นั้นอะเพื่อทำให้เราอะมีผลลัพธ์ในแบบที่เราต้องการจะให้มันเกิดขึ้นว่าฉันต้องการเป็นเทรดเดอร์ที่ต้องการมีผลลัพธ์แบบนี้นะต้องการให้ผลลัพธ์การเทรดหรือพอร์ตเติบโตแบบนี้นะซึ่งเราจะลงรายละเอียดทั้งหมดเลย
ใช่นะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครแบบเป็นคนที่เทรดแพ้บ่อยๆ
อืม
พอร์ตแตกบ่อยๆล้างพอร์ตบ่อยๆ ก็จะมีวิธีการที่เต้ยเคยใช้กับตัวเองที่แบบพอร์ตแตกบ่อยล้างพอร์ตบ่อยเติมเงินบ่อย
อืม <chuckles>
นะคือบอกเลยว่าใครที่มีพฤติกรรมเหล่านี้จะหมดไปหลังจากที่ออกจาก
ค่ะ อืม
bootcamp แล้วคุณจะเป็นคนที่แบบ พอร์ตแตกครั้งสุดท้ายในชีวิต
เออวันนี้เรียกได้ว่า เข้มข้นนะคะสำหรับน่าจะได้ไอเดียไปสำหรับคนที่อาจจะแบบเทรดคนเดียวหรือกำลังลังเลว่าจะหาเพื่อนเทรดดีไหมควรจะมีสังคมดีไหมนะคะก็
อืม อืม
สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์เต้ยฝากไว้แล้วกันว่า mindset ละกันสำหรับการที่แบบ อาจจะทั้งอยากมีเพื่อนเทรดหรือยังเทรดคนเดียวอยู่สุดท้ายแล้วทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จค่ะ ให้อาจารย์เต้ยฝาก
จริงๆแล้วอ่ะจะเทรดคนเดียวหรือว่ามีเพื่อนเทรดอะค่ะ
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เราประสบความสำเร็จคือเราต้องเชื่อในความสำเร็จก่อน
อืม
เราต้องรู้ว่าเราอะ เชื่อในอาชีพนี้ไหมเรามั่นใจในอาชีพนี้ไหมว่าอาชีพเนี้ยให้ความสำเร็จกับเราได้แล้วความสำเร็จในอาชีพนี้ของเราเนี่ยหน้าตามันเป็นแบบไหนถ้าหากว่าเราอะชัดเจน
ค่ะ
ว่า ฉันเทรดอะเหมือนของเต้ยอะเต้ยตัดสินใจ
ค่ะ
สำเร็จในอาชีพนี้เพราะจริงๆเต้ยจะทำอาชีพอื่นก็ได้
อืม
นะเราก็เคยแบบทำงานแบงก์เราก็ประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นเพราะว่าคอมมิชชั่นเดือนนึงคือแบบได้ตั้งหลายแสนอะ
อืม
นึกออกใช่ไหมคือเราก็ถือว่าสำเร็จแล้วในอาชีพการงานของเราอะไรเงี้ยแต่เราตัดสินใจสำเร็จในอาชีพนี้เพราะว่าอาชีพนี้ให้อะไร
ค่ะ
เราถึงตัดสินใจ และการตัดสินใจของเราก็คือตัดสินใจที่จะเป็นผลลัพธ์ของอาชีพนี้เพราะว่าทุกๆอาชีพอะมันมีคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นใช่ไหม
อืม ค่ะ
แต่อาชีพเทรดเดอร์หายากมากคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ถ้าย้อนไป12ปีนะ
อืม
แต่ปัจจุบันคุณอาจจะเห็นว่าแบบคนที่สำเร็จเยอะขึ้น
อาจจะมีเยอะขึ้น ค่ะ
นั่นเป็นสิ่งที่ดีเพราะคือแบบคนสำเร็จแบบเริ่มมากขึ้นในอาชีพนี้คือเป็นสิ่งที่ดีหมายความว่าไงหมายความว่ามัน confirm ว่าอาชีพนี้ดีจริงๆ
อืม
แล้วถ้าเราเชื่อว่าอาชีพนี้มันทำให้คนหลายๆคนอ่ะเขามีชีวิตที่ดีขึ้น มีชีวิตที่สำเร็จมีชีวิตที่เขาแบบไม่ต้อง มีขีดจำกัดหรือว่ากดดันมีข้อจำกัดต่างๆเราก็ต้องเชื่อว่าเราสามารถที่จะทำแบบนั้นได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเทรดคนเดียวหรือเทรดกับเพื่อนนะคะอันดับแรกคือเราต้องเชื่อก่อนว่าอาชีพนี้สำเร็จได้และเราต้องเห็นข้อดีก่อนว่าข้อดีของการเทรดคนเดียวคืออะไร
อืม ค่ะ
ข้อดีของการมีเพื่อนเทรดหรือมี community อ่ะดียังไง
อืม
ถ้าเราเห็นข้อดีทั้งสองอย่างได้เราก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะการที่เรามีเพื่อนเทรดก็ดีกว่าการที่อยู่คนเดียวค่ะ
โอเคเรียกได้ว่าคมๆนะคะฝากไว้แล้วกันสำหรับทุกๆคนเลยที่อยู่ในเส้นทางนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะไม่ว่าจะอย่างที่อาจารย์เต้ยบอกเลยเทรดคนเดียวหรือมีเพื่อนเทรดดีเสมอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ที่ตัวเราเนาะถ้าเราเชื่อว่าได้
ใช
ก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่อยากมี
่
community ดีๆก็ Bootcamp ก็ฝากไว้แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินเรื่องของรายละเอียดได้นะ
ค่ะ
จะบอกว่ามีไม่ใช่แค่ว่าได้เข้า Bootcamp นะคะเรามี e-learning มีของแถมมีโบนัสคอร์สเรียนอื่นๆด้วยนะคะติดต่อทางแอดมินได้ลองถามรายละเอียดดูก่อนแล้วก็สำหรับคนที่มีคอร์สอื่นๆของ Bravo อยู่แล้วไม่ว่าจะคอร์สใดก็ตามเนี่ยเป็นราคาพิเศษไม่ใช่ราคาที่ให้ CF วันนี้
ใช่ค่ะ
แต่ CF วันนี้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่มีคอร์สเรียนเลยก็จะได้คอร์สทองคอร์สใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
บวกกับได้ไป Bootcamp ด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะคะฉะนั้นฝากไว้ วันนี้เรียกได้ว่าเนื้อหาแน่นเช่นเคยแล้วก็เหมือนเดิมค่ะถ้าอยากมาเจอพวกเรา2คนนะคะทุกวันจันทร์นะคะเวลาบ่าย 3นะคะ 3โมงถึงประมาณ 4โมงเย็นแบบนี้บอกเลยเรามีเนื้อหาดีๆแล้วก็มีเรื่องของการวิเคราะห์แผนต้นสัปดาห์แบบนี้มาให้ทุกวันจันทร์นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์เต้ยมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
เจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
ทำไมการเทรดของคุณยังไม่สำเร็จสักที หรือจริง ๆ แล้วสิ่งที่คุณคิดว่าใช่ อาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมด Boost Camp คือคำตอบที่คุณตามหา คุณจะได้เรียนเจาะลึก Demand Supply แบบเข้มข้น แกะรอยรายใหญ่ เพิ่มโอกาสเข้าทำกำไรแบบที่คุณอาจจะมองข้าม เผยเทคนิคการ Confirming ที่ไม่เคยมีสอนที่ไหนมาก่อน พร้อมเทรดสด วางแผนแบบ Real Time ให้คุณเข้าใจการตัดสินใจในทุกสถานการณ์จริง วางระบบจัดการเงินให้ครอบคลุมทุกมิติด้วย Wealth Planner รวมถึงหลักสูตร NLP ที่จะมาช่วยแก้ปมปัญหาของเทรดเดอร์ ทั้งหมดนี้รอคุณอยู่ใน Boost Camp 24-26 เมษายนนี้